The Hero คนต้นแบบ
ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเจอปัญหาผมทำเต็มที่ ผมแก้เต็มที่ ผมไม่ท้อกับมัน ผมผมเชื่อว่าปัญหาเนี่ยทุกอย่างมันมีทางแก้ ถ้าเราพยายามแล้วไปได้อย่างถูกจุด มันก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ในด้าน Market Share เนี่ยตอนนี้ถ้าสินค้าตัวนี้เราเป็น Market Share อันดับหนึ่งในตลาด แต่ว่า ทางบริษัทไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากมากมายนัก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า เราเนี่ยให้ความสำคัญกับในเรื่องของการใช้งานมากกว่า เราจะมีความสุขเมื่อลูกค้าเนี่ยหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยใช้ไปแล้วได้ประโยชน์กับมันมากที่สุด มันคงมันคงไม่มีอะไรถ้าเกิดเราเราส่ง Product เราอัด Product เข้าไปในตลาดเยอะๆ แล้วคนใช้งานไม่ได้ประโยชน์เอาไปวางไว้เฉยๆ เหมือนเป็นเหมือนเป็นเป็นกำแพงอันนึงเป็นกระดานอันนึงไว้ฉายภาพเข้าไป แต่ถ้าเกิดคนเอาไปใช้งานได้มีประโยชน์ได้มี feedback กลับมาว่าเฮ้ยตัวนี้ทำให้เขา present งานได้ดีขึ้นนะทำให้เขาสอนได้ดีขึ้น อันนี้เราจะมีความสุขมากกว่าในส่วนของ Market Share ที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็ เรื่องการรับประกันเรื่องการบริการหลังการขายเนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับ ข้อแรกเนี่ยความสำคัญอันดับสุดคือสินค้าต้องไม่เสีย สินค้าต้องมีคุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ถ้ามันจะเสียจริงๆ เกิดเหตุสุดวิสัยเนี่ยเราก็ต้องให้บริการที่ดีให้ทันท่วงที ถ้ามีปัญหาเนี่ยหลายๆครั้งเราส่ง เจ้าหน้าที่ส่งพนักงานเข้าไปดูแลถึงที่นะฮะมีถ้าเกิดมันมันไม่ไหวมันทำอะไรไม่ได้ เรามีสินค้าตัวอย่าง เรามีสินค้าทดแทนให้เขาไปใช้ เนื่องจากว่าไอ้สินค้าตัวนี้มันมันอยู่ในการเรียนการสอนมันอยู่ในการประชุมมันหยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวทดแทนเข้าไปให้เขาในขณะที่ เราต้องมา service ไอ้ของที่เสียหรือของที่มีปัญหาตัวนั้น เราจะพยาพยายามเต็มที่ที่จะทำให้ทันนะครับ แต่บางครั้งมันก็ถ้ามันอยู่ไกลจริงๆ เราก็อาจจะต้องช่วยโดยการที่หา solution หาทางออก โดยที่เราก็มี call center เรามีพนักงานทางด้านเทคนิคคอยให้ให้ปัญหา เพราะส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งาน เกิดจากการที่เราไม่เข้าใจมันเต็มที่ มันอาจจะแก้ได้ทางโทรศัพท์ เราก็จะแก้แก้เรื่องนั้นเป็นขั้นตอนแรกก่อน แต่ถ้าแก้ไม่ได้จริงๆ เราก็อาจจะหาทีมงานหาช่างเข้าไปช่วย service ช่วยทำให้มันใช้งานได้เร็วที่สุดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับมันมีความเป็นฮีโร่ในตัวของตนเองมันอยู่ที่ว่า มันจะอยู่ใน ช่วงเวลาไหนคือฮีโร่เนี่ยก็คงเป็นฮีโร่คือคนที่ทำประโยชน์ไม่ว่าจะประโยชน์กับตัวเองประโยชน์กับคนอื่นทำประโยชน์กับสิ่งของทำประโยชน์กับโลกใบนี้ทุกคนมันมีความเป็นฮีโร่ในตัวของตัวเอง ถ้าเราทำได้เต็มที่ทำได้ดีแล้วเนี่ยเราก็คือฮีโร่ครับถ้าฮีโร่ของผมเลย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับคุณพ่อนี่ก็สอนผมมาตั้งแต่เด็กทำให้ผมดูตั้งแต่เด็กว่าเออท่านมีความพยายามท่านมาทำงานตั้งแต่หกโมงเช้ากลับมาบ้าน ทุ่มสองทุ่มมาดูแลผมผมนอนบางครั้งผมตื่นตอนดึกผมเดินลงมาดูข้างล่างคุณพ่อยังทำงานอยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งผมผมเห็นแล้วผมทำให้ผมรู้ว่าเออผมต้องทำเต็มที่นะเพราะว่าคุณพ่อผมมาจากที่ไม่มีอะไรเลยทำจนมาถึงขนาดนี้เนี่ยก็ด้วยความที่ท่านแบบมีความมุมานะมีความพยายามนั้นเป็นฮีโร่ด้านหนึ่งของผมส่วนคุณแม่ก็เป็นฮีโร่อีกด้านหนึ่งโดยที่ว่าคุณแม่เนี่ยคอยสนับสนุนคอยพยายาม support คุณพ่อในด้านต่างๆทำทุกทางที่จะ support ท่านได้บางครั้งคุณพ่อโมโหบางครั้งคุณพ่ออารมณ์เสียคุณแม่ก็ใจเย็นคุณพ่อคอย support โดยที่ว่า ถ้าไม่มีคุณแม่คุณพ่อก็อาจจะไม่ได้มาได้ถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมาไม่ได้ถึงทุกวันนี้แล้วผมก็คงไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ก็คือเนี่ยครับก็คือฮีโร่ ที่สำคัญที่สุดของผม คำว่าประสบความสำเร็จผมคิดว่าผมยังยังห่างจากตรงนั้นนะฮะ ในบริตั้งเจ็ดปีที่ผมทำงานในส่วนนี้มาเนี่ยผมทำอะไรหลายๆอย่างสำเร็จได้ สำเร็จในโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นการสอบแต่ละครั้งแต่แต่ผมยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นการสอบครั้งสุดท้ายหรือว่าผมสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่คือมันยังมีหลายๆส่วนที่ผมต้องปรับปรุงต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นไปคือเรามีความสุขที่จะได้เจอบททดสอบต่างๆที่มันยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถามว่าประสบความสำเร็จหรือยังคงคงยังมันคงยังมีอะไรที่ต้องต้องทำไปอีกหลายๆอย่าง คือก็อย่างที่บอกผมผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือผมผมก็ยังอยู่ในช่วงกำลังเริ่มต้นกำลังเดินกำลังเริ่มเดินอยู่ยังไม่ทันวิ่งเลยคงยังยังไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัวที่จะไปสอนคนอื่นได้แต่บางแต่ผมเคยอ่านเคยฟังจากผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยเขาเคยอ่านในหนังสือเล่มหนึ่งจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาเขียนไว้ว่า ในวิกฤตมีโอกาสและในโอกาสก็มีกับดักอันตรงนี้มันมันทำให้ผมแบบรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันต้องรอบคอบต้องใจเย็นมากขึ้นเพราะในวิกฤตเนี่ยถ้าเราเจอปัญหาเจอสิ่งที่มันทำให้เราท้อทำให้เราเหนื่อยเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสก็ได้เราค่อยๆคิดเรามองหาทางแก้ทำอย่างคนที่ไม่มีปัญหามองอย่างคนนอกมองเข้ามามันอาจจะมีโอกาสอาจจะมีเรื่องดีๆก็ได้ ในทางตรงกันข้ามในโอกาสมีกับดัก บางครั้งเนี่ยเราเห็นมีเรื่องดีๆเข้ามามีอะไรที่ง่ายๆเข้ามา ไม่ใช่ว่าเราวิ่งเข้าไปหามันเลยโดยไม่ไม่คิด มันอาจจะเกิดผลเสียหรือมันอาจจะมีสิ่งที่มันไม่ดีรออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเราต้องตั้งอยู่ในความที่มีสติทำมันด้วยความรอบคอบ และไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหรือว่าโอกาสเราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีครับ
Still don't know what I was waiting for. And my time was running wild, a million dead end streets. And every time I thought I got it made, it seems the taste was not so sweet. So I turned myself to face me, but I never caught a glimpse.
สินค้าและบริการต่างๆของทางบริษัทเนี่ยที่เราได้เตรียมมาเราคิดเราเรามองมาอย่างดีแล้วว่า มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ทางลูกค้าหรือผู้ใช้งานเนี่ยได้ซื้อได้ลงทุนไป คือเรามองมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง คือไอตัวกระดานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกระดานอัจฉริยะเนี่ยมันใช้แล้วมันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มันคุ้มค่ากับการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดี แต่เขาลงทุนไปสิบเขาได้ร้อยเนี่ยมันมันถือว่าเขาได้กำไรอยู่แล้ว
The Hero คนต้นแบบ